สวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาชมควายแล้วก็เปิดราคาควายอีกหนึ่งคอกเนาะ ตัวนี้เป็นทายาทพันธุกรรมของเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้อง อ่าหาพี่น้องเฮาผู้ใดอยากได้ควายไปไว้คอกเป็นพอคุ้มฝูงนะครับมีพันธุกรรมดีๆของเบิ่มพันล้านมาแบ่งปันพี่น้องครับมื้อนี้ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ซอยกดติดตามให้นำแน่ครับ พูดคุยครับคุณพ่อพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกรอบหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าพ่อ
พ่อสมจิตเล่พ้น บ้านหนองไผ่ตำบลลาดวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรกับศูนย์หกสี่ห้าหกสามหกสองศูนย์ศูนย์
ครับผมนะพ่อสมจิตอยู่บ้านวังไผ่ สารคามเนาะ
ครับ
เบอร์โทรกับซิมีใต้คลิปน้ำครับพี่น้อง พ่อห้องเฮานี่มีควายจักตัวครับอยู่คอก
ทั้งหมดมีควายเจ็ดตัว
มีเจ็ดตัวเนาะ
ครับแต่ว่าสิปล่อยตัวเทิกนี่ลูกเบิ่มนี่แหละ
สิปล่อยตัวหนึ่งนี่เนาะ
ครับ
ตัวหนึ่งหาตัวนี้เป็นลูกของ
เบิ่มพันล้าน
พอคือเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
มีใบมีหลอดมาพอ
มีใบมีหลอดครับ
ผสมอยู่น้ำพอเลยบ่
แม่นครับ
ให้หมอใดมาพอ
หมอ ปศุสัตว์
ปศุสัตว์มาเลยบ่ โอ้เบิ่มพันล้านเนาะ
อาสาปศุสัตว์อาสาปศุสัตว์
เพิ่นเป็นอาสาของปศุสัตว์บัดนี้ส่วนแม่คือแม่นี่เนาะ
เขาเป็นอาสาเออ แม่ก็คือนี่แหละตัวข้างหน้านี่แหละ
แม่นี่เป็นมูลาบ่พอ
บอกครับบ้านธรรมดา
เป็นควายควายบ้านเฮานี่แม่นบ่
แม่นครับ
อืมครับนี่ครับแม่ แม่เพิ่น
แม่มันให้ลูกดีอยู่แล้วก็ลูกแม่นั่นก็ลูกมันนั่นนะอีตัวมัน
แม่นี่สูงหลายปานใดพ่อ
แม่สูงประมาณนี่แหละเพราะว่ากันนี่ร้อยสามสิบสี่สามสิบห้านี่แหละ
อ๋อนี่คือความสูงของแม่เนาะประมาณร้อยสามสี่ร้อยสามห้าครับ นี่คือแม่นี่นะครับ คือพี่น้องผู้ใดอยากเห็นว่าเพิ่นเกิดจากแม่ แบบใดกันนี่แหละครับแม่กับลูกเพิ่นอยู่นี่ ส่วนพ่อคือเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
ก็คือผสมอยู่นี่เลย
ผสมอยู่นี่ครับ
ใบหลอดครบเอกสาร
ใบหลอดครบครับ
มั่นใจว่าเบิ่มแท้นะพ่อเนาะ
เอกสารครบ แม่นครับพ่อเอาไปซื้อเองจากทนายเลย
อันไหนครับ
ไปซื้อน้ำเชื่อเอง
โอ้ไปซื้อน้ำเชื่อเอง
ไม่อาสาผสมผสมให้
โอ้พ่อไปซื้อเองบ่พ่อ
แม่นครับ
บัดนี้มาให้อาสาผู้ผสมให้
แม่นครับ
โอ
อาสาบริษัทผสมให้
้ นี่ครับเพิ่นไปซื้อเองจากทนายเยี่ยมเลยเนาะ
แม่นครับ
บาดนี้ควายตัวนี้เฮาอายุหลายปานใดพ่อ
อายุสิบเก้าเดือน
สิบเก้าเดือนเนาะ
ปีกับเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือน
ครับ
ปีเจ็ดเดือนความสูงเท่าไหร่ล่ะครับพ่อ
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า ครับเบิ้งถ่ายเดี๋ยวเฮาเบิ้งทั้งขาง
โอ้ยจะดิ้นไรท้อ
คำจักหน่อยควายอยากเข่าคอก
มันอยากกินหัวอาหารอีกแล้ว
โอ้ยอยากอยากแนวกินแล้วมันบ่ ปุ่นน่ะเพิ่มในคอกอะเห็นหมูออกมากอะอยากมา
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วดิ
เดี๋ยวให้เบิ้งหน้าได้พ่อบัน
เนาะ
นี่ครับนะ
มึงมองกล้องหมดไหม
<laughs>
เออดม พอแล้วไม่ต้องไปดมมองซื้อ
นี่ครับนี่คือหน้าตาเพิ่น
ตาแต้มแก้มจ้ำ
อัตลักษณ์ครบเนาะพ่อเนาะ
ครับ หำเพียงเทียงอยู่พอละ
ทำเพียงเที่ยงอยู่
ยืนคู่สง่างาม
แม่นบ่พ่อโอ้นี่เซียน ควายเพิ่นนี่มี อ่าคำเว้าของเพิ่น บาดนี้พ่อสิเปิดร้านไปไหนพ่อ
กับกับบ่หลายไปได้ดอกก็สิพอได้อยู่หกสิบห้าหกสิบหกไปนี่ละหกสิบหกเข้าไป
<laughs> เปิดไปหกสิบหก ต่อรองได้อยู่เนาะ
ลองกันได้อยู่
ก็คุยกันได้เนาะ
ก็สิได้น้อยๆ
ครับผมเปิดไว้หกหมื่นหกเนาะ
ครับ
หกหมื่นหกพันก็จังมาพูดคุยมาเบิงโต ว่า ซ้ำใดก็ยังมาต่อเอากับพ่อเพิ่นแต่ว่าขายาวครับเบิงเหรอเบิงเป็นควายที่แบบ
สูงสูง
สูงอาจจะสูง ไปได้อีก
เพราะว่าสูงได้อีกอยู่เพราะว่าดากมัน
หลายอยู่
กระดกกระดกดากมันห่วงขึ้นสูงกว่าหมู
ครับ แมนแมนเราก็ขาเงาไหมเบิ้งขา
ขาเงา
นะครับเบิ้งเบิ้งเอื้อบักเผามัน
เอายกลุกยกจะพาวยกก็ได้เข่าคอกแล้วเย็นเย็น ทันมา
ข้ออ่องนี่ชัดเจนเลยขาวจนพูนเลยครับ เอิกกะกว้างดีครับเอิกกว้างดีเยอะ ไปตัวนี้ก็ถือว่าพันธุกรรมของเบิ่มพันล้านมา ส่งมาดีเลยครับ เดี๋ยวเขาเบิ้งไข่ครับมานี่ หาพี่น้องอยากได้ไปไหวคุ้มฝูงเพิ่นมีพันธุกรรม ของพ่อเบิ่มพันล้านครับ
ว่ามัน
นี่ครับไข่
ว่ามันเที่ยงดีอยู่หรอใครมัน
ไข่เที่ยงดีแล้วพอเนาะ
เมียน ว่าจับเบิ้งตลอด
<laughs>
เศรษฐีเศรษฐีจะวนอะไรลูกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวก็ได้เขา
โอ้พ่อไอ้ น้ำเชื่อเนี่ยพ่อไปซื้อน้ำท่านนายเยี่ยมเลยมั้
เมียนครับหรืองานกับไอ้งานประกวดโคกระบือแห่งชาติมหาลัยขอนแก่น
โอ
เอาถัง้ไปใส่เอาเลย
เอาถังไปใส่เอาเลยบ่
แม่นครับ
โอ้พ่อมีหอดถังไทยได้บ่เนี่ย
ก็ถังถังให้อาสาเข้าไปตะกี้ผสมเป็นคนผสม
โอ้
ตะกี้เป็นคนอาเป็นอาสาคือกันเป็นผสมพร้อม
โอ
บัดนี้ก็เลยให้เขาไปเขาเขาไปเรียนต่อเขาเลย
้ โอ้มันก็เคยส่งมอบกันไปต่ออืม
ถังสื่อหมื่นกว่านี่ก็ปืน
อืมตะกี้พ่อก็เคยผสมเหมือนกันบ่
เมียนครับ ตะกี้ผสมง้อผสมง้อของเจ้าของได้ตัวหนึ่งของบอยอีหยังนั่นน่ะ
อืม บอยอุบลบ่
บอยอุบลน่ะ
ติดบ่พ่อ
ติดได้ทึกก็เลยขายเท่าไหร่ตอนนั้นมันถึกๆดีไหมหา หาหมื่นหรือว่าหาพันนี่แหละ
อ๋อ
ตอนเราขายเท่าไหร่เอาบักลูกบักบอยอุบล เอามาซื้อไอ้นาดุลก็ได้ตัวทึกอีกส่งไอ้ตะยอก็ได้ตัวทึกอีกเอ้า
บานนี้
คือมีตัวทึกแท้สินี่
บานในควายนี่ก็ได้เถิกบ่พ่อแล้วนะ
คุ้ยเลยให้เขามาผสมให้ก็ได้ทึกได้แม่ตัวเดียวได้ลูกบ่มนี่นี่
อ๋อ
เที่ยวมาที่บ้าน สองพันห้าได้สองตัวแค่นี้แหละ
น้ำเชื่อนะ
แม่น้ำเชี่ยปั่นกันพวกละหกหลอดกับผู้ซอย
อ๋อ ครับผู้ซอยแบ่งกัน
ซื้อหาพันไปน้ำกัน
ผู้ซอยของบางหันนี่บ่
ผู้บ่อคอกคนผู้ซอยสอนคอกอยู่ข้างถนน
อ๋ออีกคอกหนึ่งทางพ้น
อ่า
อืม ครับที่เคยมาทายก่อนหน้านี้ ตอนนี้ไอ้ โมอยู่ในคอกเนี่ยบอสเนี่ยเปิดมาพอ
ยังไม่ได้เปิดรอให้มันใหญ่ก่อน
อันเอาถามแม่ตัวตัวพุ่นน่ะลูกผู้ใดพอ
ลูกโมลาลูกโมลา
บอพอมันตัวไหน
พอยกมงคล
น่ะลูกหยกมงคล
แม่นครับ
จักเดือนพอนะ
หกเดือน
หกเดือนแล้ว
โอ้เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนนี่
เจ็ดเดือนแล้ว
แม่นครับเจ็ดเดือน บักนี้ยังสามเดือนนี่
อืม อันนี้สามเดือน
ครับ
อันนี้ก็ภูอีกนี่
แม่นผูกกัน
ลูกไผ่ครับนี่
อันนี้ลูกเก่าเจริญ
นี่ลูกเก่าเจริญ
ครับนี่แหละแม่มันยืนอยู่ขาขาเนี่ย
แม่อยู่นี่แม่ก็สูงสูสีกันเนี่ยพ่อ
แม่นแม่น
ร้อยสาม
แม่ตัวนี้กับลูกอีเขาหักนี่เด้
โอ้
ลูกกลมเด้
ตัวนี้เป็นลูกของตัวนั้น
แม่น
พ่อเป็นลูกกลม พ่อตัวนี้เป็นลูกกลมมาพ่อ
แม่นพอตัวนี้เป็นลูกกลม
อืมกับพัฒนามาเป็นลำดับเนาะ
แม่นถือว่าถือว่างามใส่ได้อยู่
บาน บานนี้ อืมบานนี้ตัวข้างในน่ะเป็นลูก
ตัวในลูกเบิ่ม
ลูกเบิ่มเป็นลูกของแม่นี่
ลูกของแม่นี่
โอ้นี่
เกิดเดือนเดียวกันนี่ นี่เกิดวันที่ยี่สิบสี่บักท่านว่าบักนี่เกิดยี่สิบเก้าท่านว่า
อืมนี่ครับพี่น้อง
พอผสมอะไรกันเลย
นี่
เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปพอแล้วเศรษฐีถอย
หาบานนี้นี่คือลูกเบิ่มเนาะพ่อเปิดตัวเดียวเพื่อกันเนาะ
แม่นครับ
เปิดแค่ตัวเดียวหาพี่น้องผู้ใดเบิ่งเรามากค่าอยากได้ไปไว้คุ้มฟูงครับ เพิ่นรับประกันเลยว่าเป็น
มีหลอดมีใบครบ
ว่าเป็นเบิ่มพันล้านแท้ เอาเพิ่นอยากเข้าคอกเอาเข้าเลยก็ได้พ่ออ่ะ
ไปเข้าไป
นี่แหละครับ ควายคำก็สิอยากเข้าคอกอยากกินอาหาร
มันวนอาหารตั้งแต่ ขันคนมาเฮ็ดอยู่นี่มันเป็นเสร็จแล้วมาเฮ็ดหญ้า
อืม
มันเกี่ยวหญ้าอยู่นี่
อ่ะลูกละเข้าเลยบาดนี่
มึงตีไปเข่าใส่
อ่ะครับพี่น้อง ลูกชายเบิ้มพันล้าน สิบเก้าเดือน คุณพ่อสมจิตเปิดไว้หกหมื่น
หกหก
หกหมื่นเท่าไรก็พ่อ
หกหก
หกหมื่นหกเนาะ หกหมื่นหกพัน เพิ่นอยู่บ้านวังไผ่นะครับเด้อบ้านวังไผ่ตำบล
ราชพัฒนา
ลาดพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
อำเภอเมือง
เบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าหกสามหก
ห้าหกสามหก
สองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์ศูนย์เอาคุณพ่อเปิ้นสิได้เบิ่งควายเอาอาหารให้ควายเอาเอาซ้ำนี่นะพ่อเนาะสำหรับคลิปนี้
ครับ
เอาพ่อขอบคุณหลายๆนะพ่อเด้อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ